สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูคลิป รักสามเศร้าของชาวราศีธนูเนาะเรื่องราวอยู่ประจำเดือนเมษาค่ะนะคะใครที่มีความรักดีอยู่แล้ว ข้ามคลิปนี้ไปไม่เหมาะกับพวกคุณนะคะ แล้วก็เรื่องราวเป็นดวงโดยรวมสลับกันได้ตลอดเวลาดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะหรือว่าโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันเป็นแค่เรื่องราวโดยรวม อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ ใครอยากเรียนอ่านไพ่กับหมอพลอยนะคะ รับสอนอ่านไพ่ตัวต่อตัวไม่ต้องเดินทางมานะคะโอเค มาเริ่มกันนะไพ่ตัวคุณนะในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ The 4ถ้วย9ไม้ Queen ถือไม้ The Empress แล้วก็5ดาบนะไพ่บอกว่ามี คนในความสัมพันธ์สองคนหนึ่งนะ <laughs> สองคนหนึ่งอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรนะนะไพ่บอกว่ามีคนสองคนแล้วกัน จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะ มีลักษณะคือคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน อีกคนหนึ่งเป็นคนที่มาก่อนนะคะก็คือความสัมพันธ์คนที่มาก่อนก็ดี คนที่มาทีหลังหรือว่าอีกคนหนึ่งก็ เก่งนะมีความแบบ ท้าทายมีความอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์มันเลยแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่ยอมเลือกไม่ยอมตัดนะคนที่มาก่อนก็อาจจะมีฐานะที่หรือว่า เกี่ยวข้องกันมาค่อนข้างเยอะคนอาจจะรู้จักเยอะเกี่ยวข้องกันมาค่อนข้างนานอะไรเงี้ยไพ่บอกว่า คุณนะคุณที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยชาวราศีธนูคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มไม่อยากได้ละ นะคะไม่อยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้ละคุณเริ่มกอดอกแล้วไม่ว่าเขาจะหยิบยื่นหรือพูดคุยอะไรมามันเหมือนกับการปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้ไม่อยากฟังไม่อยากอะไรแล้วแล้วมันเป็นมาระยะหนึ่งแล้วเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นยังไงไม่เคยเปลี่ยนแปลงค่ะเป็นยังไงยังคงเป็นอย่างนั้นทำยังไงก็ยังคงเป็นอย่างนั้นนะคะเคยพูดเคย บอกนะคะ ให้เลือกให้ตัดสินก็เลือกไม่ได้วันนี้มันเลยลักษณะของมีคนสองคนที่นั่งประชันกันอยู่ตรงนี้ค่ะนะความสัมพันธ์เนี้ยคุณอาจจะเป็นควีนถือไม้มาทีหลังก็ได้หรือคุณเป็น The Empress ที่มาก่อนก็ได้แต่มันเป็นลักษณะที่ ไม่ยอม คือไม่ยอมให้ใคร เป็นอะไรดีอะจะบอกว่าไม่ยอมเลือกให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่เขาบอกว่าสำคัญจริงๆอะค่ะก็คือแบบ สำคัญทั้งคู่จนวันนี้เหมือนพูดหรือทำอะไรเขาก็ทำเพื่อตัวเองทุกอย่างพูดเหมือนกับทุกอย่างจะดีนะบอกเปลือกนอกว่าทุกอย่างจะดีแต่ในใจมีแผนการ มีความเจ้าเล่ห์มีเหลี่ยมทุกดอกนะคะจนมองว่า รู้สึกเหนื่อยละคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยคุณยอมทิ้งนะคุณยอมทิ้งคุณอยากจะหันหลังออกไปแล้วมันก็เลยทำเหมือนกับว่านั่นแหละลักษณะของฉันปิดหูปิดตาฉันไม่อยากยุ่งฉันไม่อยากโฟกัสในตรงนี้แล้วนะคะ แต่ The Empress ก็ยังแปลว่ารักคนรักตัวเองเหมือนกันนะคนฉลาดเหมือนกันนะเขา อีกคนนึงนะคนอีกคนนึงก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองคนนี้ก็เก่งนะถ้ายิ่งเก่งอาชีพดีมีฐานะมีงานที่ดีเนี่ยก็ถ้าเข้าไปในแทรกในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เหมือนกับความรู้สึกไปก่อนนะคะมันเหมือน เขามาทำให้ความรู้สึกไปฉะนั้น คนสองคนเนี้ยเหมือนเป็นเหยื่อค่ะในความสัมพันธ์นี้มันลักษณะเหมือนคนเป็นเหยื่อมากกว่านะคะทีนี้มาดูค่ะ มาดูหน่อยพลังงานของคุณ5ใบและเขา5ใบนะชาวราศีธนูเขาคนนั้นก็คือคู่ของคุณแฟนนะคนคบคนคุยคนที่ทำให้คุณบาดเจ็บสาหัสอยู่ตอนนี้ขอดู energy ของคุณนะชาวธนู5ใบแล้วก็ energy ของเขา5ใบค่ะตัวคุณ9ถ้วย2ดาบ3เหรียญ คิงถือถ้วยแล้วก็1ถ้วยเขาบ้างค่ะ10ไม้ อัศวินถือดาบ The Hermit ชาวราศีกันมาเกี่ยวข้องได้นะคะ แล้วก็คนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่ชอบคอยสั่งคอยสอนคอยบอกคนอื่นนะคะคนที่ชอบนิสัยรักสันโดษอยู่บ้านชอบอยู่บ้านชอบอยู่เงียบๆคิงถือเหรียญชาวธาตุดินนะคะอ่ะเป็นใครก็ได้นะคะทีนี้มาดูค่ะ ตัวคุณนะ จากกลายเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรชาวราศีธนู จากเป็นคนที่แบบเหมือนกับ ชีวิตที่ให้กับครอบครัวแล้ว มันแย่วันนี้คุณเริ่มลดระดับเริ่มหันไปพูดคุยหันใช้ชีวิตอิสระมากขึ้นนะในเดือนนี้คุณจะเหมือน ทำงานเกี่ยวกับคำพูดหรือได้พูดได้คุยกับคนเยอะขึ้นนะชาวราศีธนูทำตัวอิสระนะมากขึ้นไม่แคร์ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะฮะนะแล้วก็มีพื้นที่ของตัวเองมากขึ้นนะยิ่งเท่าเดือนนี้คุณเป็นคนที่ ใช้คำพูดทำมาหากินมันก็จะโดดเด่นมากๆนะคะไพ่9เหรียญนะคะแล้วก็เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนี้ความคิดคุณคือ คุณอยู่กับสิ่งนี้คาราคาซังแบบนี้ตัดสินใจจะเลิกก็ทำไม่ได้ตัดสินใจจะอยู่ต่อก็เจ็บปวดมันคือคนที่หาทางออกไม่ได้ค่ะอยากจะได้การตัดสินใจที่เด็ดขาดก็ทำไม่ได้บางคนติดในเรื่องจิตใต้สำนึกเป็นสามเหรียญติดด้วยเอกสารสัญญา ติดด้วยข้อสัญญาติดด้วย เขาเรียกว่าอะไรดี พันธะนะคะพันธะด้วยเอกสารใบทะเบียนสมรสหรือทรัพย์สินต่างๆนะมันเหมือนกับแล้วก็เคยพูดเคยคุยกันแล้วแต่ว่าทุกอย่างไม่ถูกเคลียร์ด้วยไพ่สองดาบนะไพ่บอกว่าเขาเคยดีนะ คุณเคยเกี่ยวข้องกับคิงถือถ้วยนะคิงถือถ้วยคือคนอบอุ่นใจดีจะเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักนะน่ารัก พูดดีอะไรอย่างเงี้ยมีเสน่ห์ถ้าเป็นผู้ชายก็โอ้โหอบอุ่นดูใจดีฉะนั้น ในความรู้สึกคุณอะคนคนนี้ มันดีอะนะมันดีคุณก็เลยเหมือนกับ ตัดสินใจออกจากตรงนี้ไม่ได้เขาเคยดีคำว่าเคยดีเนาะเขาเคยดีแต่เดือนนี้คุณเหลือ9ถ้วยนะจะถูกมายื่นมาอีก1ถ้วยอาจจะมีคนมาขายขนมจีบคนใหม่ๆมาขายขนมจีบให้คุณหรือว่าคู่กรณีคุณนี่แหละนะฮะ ถ้ารู้สึกว่าคุณถอยออกคุณไม่ take care ไม่ใส่ใจไม่สนใจเขาอีกเขาอาจจะพยายามมาเติมเต็มให้เป็น10ถ้วย10ถ้วยแปลว่าครอบครัวนะฉะนั้นพยายามจะยื่นเข้ามาเป็นครอบครัวอีกทีเหมือนเราจะแบบฉันจะโสดแล้วนะถึงมีแฟนฉันก็ไม่ได้โฟกัสแล้วอะค่ะแต่ฉันก็คือจะใช้ชีวิตของฉันแล้วแต่ว่าก็จะมีคนพยายามยื่นถ้วยเข้ามานะอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะเพราะมันขึ้นว่า1ถ้วยทีนี้มาดูเขาในเดือนเมษาบ้างค่ะ ตัวเขา10ไม้นะภาระเยอะเดือนนี้จะทำงานเยอะมีโอ้คนมีความสัมพันธ์เยอะเนาะก็อาจจะต้องเปย์ต้องใช้จ่ายต้องอะไรค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะเขาทำงานเยอะค่ะในเดือนนี้อาจจะหาเงินได้เยอะด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็แบกทุกอย่างค่ะไม่อยากปล่อยอะไรเลยนะคะหายออกจากบ้านไปก็มีเกณฑ์ที่แบบเดินกลับเข้าบ้านนะก็คือมาแบบ ทำงานเยอะหรือว่าวนเวียนมาบ่อยแล้วก็ไม่ได้ปล่อยอะไรไปเลยเดือนนี้ความคิดเขาร้อนใจนะร้อนใจมีคำพูดของคนอื่นการกระทำของคนอื่นมาส่งผลกับกระทบกับเขามันทำให้เขาตั้งแต่ที่ต้องแบกนะคะนี่ค่ะใบนี้นะคะความคิดเขาร้อนรนเหมือนพร้อมปะทะ ใจร้อนนะความคิดก็คือไม่หยุดนิ่งนะแต่เขาพยายามแบบ มองว่าน่าจะมีเรื่องร้อนมากกว่านะคะมีเรื่องร้อนเข้ามาเรื่องแบบมากระทบหรือว่าทำให้อารมณ์ไม่ดีอะค่ะแต่เขาเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้นะเดือนนี้จิตใต้สำนึกเขาบอกว่าพักเงียบนะคะ ถือศีลนะอาจจะพยายามระงับจิตใจนะคะเพราะว่าอะไรทั้งก้มหน้า ความคิดไปไกลแต่ว่าจิตใต้สำนึกถ้าจิตใต้สำนึกโอเคนะคนถ้าจิตใต้สำนึกดีก็จะดีนะคะแต่ความคิดมันอาจจะไปแวบๆเนี่ย เหมือนกับว่าเขาแบบใช้พื้นที่สงบคิดอะไรอย่างนี้คนคนนี้ค่อนข้างทำงานหนักนะอาจจะเป็นคนมีฐานะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเขาอาจจะโฟกัสที่ธุรกิจมาแล้วระยะหนึ่งเพราะไพ่ในอดีตก็เป็นคิงถือไม้นะคะคิงถือไม้ ทำหน้าที่ของตัวเองทำอะไรก็ไม่ยอมปล่อยค่ะถ้าเขาได้ทำแล้วนะ ตัวเขานะคะ ทีนี้แนวโน้มของเขาค่ะเป็นคิงถือเหรียญปัญหาก็คือนะคะ ปัญหาของเขาก็คือช่วงนี้ทำงานเยอะก็อาจจะได้เงินเยอะอันนี้คือปัญหานะจะใช้เงินเพราะเขาต้องใช้เงินค่ะเดือนเมษาเขามีเกณฑ์ต้องใช้เงินนะคะและอีกอย่างหนึ่งปัญหาที่บอก พูดเล่นนะที่บอกว่าปัญหาของเขาเงินเยอะก็คือนั่นแหละเขาหาเงินเยอะเดือนนี้เขาอาจจะทำงานเยอะแล้วก็ได้เงินเยอะแต่ปัญหาก็คือใช้เงินเยอะเหมือนกันทีนี้มองว่าถ้าเป็นเรื่องของปัญหาจริงๆก็คือความรู้สึกค่ะค่อนข้างเหนื่อยนะคะแบกอะไรไว้เหมือนมีใครพูดใครทำอะไรเขาก็จะ รับฟังรับรู้หมดนะแต่เขาเลือกที่จะไม่ปฏิบัติไม่ทำอะไรเลยค่ะนั่งหลับหูหลับตาไม่สนใจวางเฉยค่ะในเดือนนี้เขาเหมือนเขาจะพยายามวางนิ่งวางเฉยนะเหมือนกับจิตใต้สำนึกเลยค่ะที่เป็น The Hermit นะ เลือกที่จะเฉยเลือกที่จะเงียบเก็บทุกอย่างเก็บทุกรายละเอียดเดือนนี้ก็คือแบบหาเงินนะใครจะพูดอะไรนะคะให้เขารู้สึกกระทบมีนะกระทบร้อนนะ แต่อดทนค่ะอดทนเพราะไพ่ The Hermit ก็คือแบบควบคุมสถานการณ์บางทีอาจจะทำเพราะว่าการเงินนะคะการเงินหรือธุรกิจอดทนเนี่ยเพราะว่าต้องทำให้มันจบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะทีนี้มาดูเรื่องของความรู้สึกเขาบ้างค่ะความรู้สึกของความรักค่ะดูซิว่า ตัวคุณก่อนนะชาวราศีธนูคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับคนคนนั้นนะคะ ขอดูหน่อยค่ะรู้สึกถึงยังไงกับคนคนนั้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มันคาราคาซังหนึ่งถ้วย คิงถือถ้วยแล้วก็ เดือนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่มายื่นให้ความสัมพันธ์กับคุณอีกนะเนี่ยเห็นไหมใบนี้เมื่อกี้ถ้วยไพ่อย่างนี้เลยนะเมื่อกี้ไพ่มาอย่างนี้ใช่ไหมนี่ก็เหมือนกันนะแค่สลับที่กันเองนะฉะนั้นไพ่บอกอะไรนะฮะบอกว่า เขาจะกลับมาทำโรแมนติกมารักมาส่งความรู้สึกให้คุณเหมือนเดิมคุณอ่อนไหวไหมคิดว่านะเพราะอะไรนะเพราะว่า เขาอะเคยดีอารมณ์คือถ้าเวลาเขาน่ารักอะนะเขาจะน่ารักกับคุณจะรู้สึกว่าคนนี้คือแบบโอ้น่ารักจริงๆทีเนี้ยพอมายื่นเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณหายไปแล้วเขากลับมายื่นอะ เหมือนใจคุณอะไปแล้วเหลือคือมันไม่ใช่ครอบครัวแล้วฉันไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยคุณก็ลดเหลือ9ถ้วยพอเขามายื่นอะมันรู้สึกเหมือนมันจะเป็น10อะอันนี้ก็เหมือนกันนะเขามาทำอบอุ่นมายื่นความรักความรู้สึกให้อะไรเงี้ย คุณก็เริ่มแพ้ทางเริ่มรู้สึกอ่อนไหวไปอีกนะ ก็กลับมาลังเลอีกแล้วไพ่คุณมาเยอะมากนะไพ่ของคุณนะมาเยอะมากนะ ขาดอยู่ใบเดียวเองนะขาดอยู่อีก3เหรียญเนี่ยนะมันก็ทำให้คุณลังเลว่าโอ้ฉันจะอยู่คนเดียวได้ไหมฉันจะตัดเขาไปได้จริงๆไหมเดือนนี้ก็กระวนกระวายอีกค่ะนะกระวนกระวายอีกเพราะว่าเขาเริ่มเวียนกลับมาแล้วนะฮะอาจจะมาให้อะไรมาพูดอะไรในสิ่งที่คุณกำลังคิดด้วยนะเป็นจุดอ่อนของคุณด้วยนะคะ มาหวานใส่นะอยู่ๆก็มาหวานใส่นะ นะเดือนนี้อะมาดูหน่อยค่ะว่าแล้วเขาล่ะนะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณนะช่วงเดือนเมษาหรือว่ารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสามดาบนะค่อนข้างกังวลค่อนข้างเครียดนะเนี่ยเหมือน อ้าวนะอ้าวนะฮะดูไพ่ตั้งแต่แรกนะผู้หญิงที่นั่งคู่กันมาอีกแล้วนะคะ นะ เขารู้สึกว่าเขาตัดใครไม่ได้จริงๆค่ะคุณจะไปเขาก็รับไม่ได้นะคนอีกคนนึงก็จะไปไม่รู้คุณเป็นคนไหนนะคนมาก่อนหรือมาหลังนะ The Empress นะคุณเขาก็ไม่อยากเสียใครไปเลยเขาถึงแม้มันจะเป็นปัญหาเขาก็ขอให้มันเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังอย่างนี้ค่อยๆแก้ไปแล้วกันยอมแบกไปอย่างนี้ยอมโดนถูกบ่น ถูกตำหนิถูกด่าถูกว่าเนี่ยหลับหูหลับตาทนไปเพราะว่าสองคนนี้คือแบบ ตัดใครไม่ได้จริงๆคนนึงก็อาจจะเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกอีกคนนึงก็ทำธุรกิจหรือว่าการงานหรือเขาเก่งหรือเขามีแรงดึงดูดบางอย่างที่ก็ไม่ยอมเสียไปนะฮะนั่นคือความรู้สึกของเขาในเดือนเมษานะทีนี้มาดูนะฮะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำเดือนเมษาค่ะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ค่ะเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นระหว่างพวกคุณนะคะในเดือนเมษาค่ะชาวราศีธนูขอไพ่หน่อยค่ะ สามถ้วยคิงถือถ้วยโอ้กลับมาอีกแล้วค่ะนะฮะ The Moon นะคุณไปอิสระ ไปเที่ยวไปเตะเดือนนี้คุณอาจจะเจอเพื่อนที่เป็นเพศเดียวกันเยอะนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ลืมเขาหรอกนะฮะแต่เขาก็พยายาม เขากังวลนะในความรู้สึกคือกังวล ถ้าเดือนนี้เขาอาจจะมาทำดีกับคุณให้ของขวัญของฝากเพราะว่าเขาเครียดกับการที่ว่าเหมือนคุณเปลี่ยนไปในเดือนนี้เขาค่อนข้างเครียดนะ The Moon ขึ้นมานะคะเครียดเดือนนี้ไพ่เครียดหมดเลยนะ เขากังวลว่าคุณจะหายไปคุณจะจากไปคุณไปเที่ยวไปสนุกไปใช้ชีวิตนะคะแต่ระหว่างพวกคุณก็เป็นความรักนะจิตใต้สำนึกคุณเนี่ยก็ไม่ได้ไปหรอกเดี๋ยวก็กลับมานะแต่ว่าพอเขาขอให้เขาทำดีก่อนนะก็คือมันเหมือนกับ กรรมเนาะมันตัดกันไม่ได้หรอกแอบเมื่อเขายื่นกลับมาก็แอบดีใจแอบมีความสุขนะแต่ว่าก็ ไม่เป็นฉันไม่สนฉันไม่แคร์นะแต่พอเขาไม่ไลน์มา ก็มีความคิดถึงมีความกังวลอยู่ตรงนี้นะไพ่ของพวกคุณมีการสื่อสารบอกเลยว่าเดือนนี้เขาจะเครียดเพราะว่ายิ่งถ้าคุณแบบ หลั่นล้านะใช้ชีวิตโพสต์อินสตาแกรมเฟซโพสต์ออนไลน์แล้วทำอะไรที่แบบให้เขาเห็นว่าคุณไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนเรื่องเขาอีกแล้วไม่ได้แบบระทมใจเรื่องเขาอีกแล้วเนี่ยเขาจะกังวลนะคะก็คือหลายรอบแล้วแหละอาจจะเป็นหลายรอบแล้วด้วยนะคะ คุณก็มีข้อดีในสิ่งที่เขาไม่อยากขาดเสียไปนะเหมือนกันเนาะ ทีนี้มาดูค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวราศีธนูคะขอเซียมซีอี้จริงหนึ่งใบใบที่58นะคะ ไม้แห้งที่ถูกลมพัดรูปลักษณ์จะเสียหายแต่ความเป็นตัวเองยังอยู่อะเหมือนไม้แห้งเนาะ ลมพัดตกหักกิ่งออกมามันก็ยังคือเป็นกิ่งไม้ค่ะฉะนั้นความรู้สึกอะค่ะว่า คุณอาจจะแบบมีความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปบ้างหรือทำอะไรเปลี่ยนไปบ้างแต่ทุกอย่างอะ เขาเรียกว่าสถานะของทุกอย่างมันยังคงเดิมค่ะเรื่องราวชีวิตของคุณยังคงดำเนินเดิมๆนะคะไพ่ก็บอกแล้วว่าเหมือนคุณคิดว่าคุณจะเปลี่ยนแต่พอมันจะเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆค่ะมันก็เปลี่ยนไป ในรูปแบบอีกนิดนึงแต่ว่าลักษณะก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมสักเท่าไหร่นะ มาดูไพ่เพิ่มค่ะ ไพ่ทาโร่บอกอะไรหนึ่งดาบนะคะ Justice โอ้ไพ่พระนะคะ ไพ่ค่อนข้างชัดเจนเนาะอะไรที่มันถูกต้องมันก็คือสิ่งที่ถูกต้องค่ะอดทนและฝ่าฟันนะสิ่งที่คุณคาดหวัง บางคนคาดหวังว่าฉันไม่กลับไปละบางคนคาดหวังว่าจะกลับมันจะมีทางออกที่ดีเสมอค่ะไพ่บอกว่า ความถูกต้องก็คือความถูกต้องนะคะ สิ่งที่มันอันนี้คือกฎหมายอันนี้คือสิ่งที่ถูกทำนองของธรรมนะคะบอกว่าในเมื่อคุณไม่ได้เป็นคนผิดคุณเข้ามาในความสัมพันธ์ที่มันคุณไม่ได้เป็นคนทำผิดทุกอย่างมันจะถูกตัดสินของมันเองวันหนึ่ง หนึ่งดาบขึ้นมานะคุณก็จะได้ชัยชนะคุณก็จะได้ผ่านอุปสรรคสิ่งนั้นไปนะขอแค่มันเป็นสิ่งที่ ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะ ปรงบ้างตัดบ้างนิ่งบ้าง ใช้ ใบนี้มันเป็นแปลว่าพระเนาะนั่งปรงนั่งตัดนะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ถูกต้องตามกฎอะไรเงี้ยค่ะฉะนั้นมันบอกว่าปรงบ้างอะไรบ้างแล้วก็อยู่ให้อันเนี้ยให้ตามชีวิตที่เป็นไปสุดท้ายแล้วอ่ะเรื่องทำดีมันก็ต้องได้ดีอะค่ะนะทำดีมันก็ต้องได้ดีสุดท้ายแล้วมันแค่มีอุปสรรคปัญหาบ้างสักวันหนึ่งมันจะผ่านไปค่ะเนาะชาวราศีธนูขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ